ผม Akangee ครับ วันนี้ครับมีทางบ้านครับเขาพิมพ์ inbox มาสอบถามครับ เกี่ยวกับกรณีคืนซากรถครับ แล้วเขาครับยังติดไฟแนนซ์อยู่ครับ แล้วเขาประสงค์ครับที่จะนำเงินตรงเนี้ยไปผ่อนกับทางไฟแนนซ์ต่อครับกรณีคืนซากคืออะไรครับเผื่อบางท่านยังไม่ทราบครับ ก็คือกรณีครับที่เราเกิดอุบัติเหตุครับ แล้วรถของเราครับเสียหายโดยสิ้นเชิงครับ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางประกันครับเขาดูแล้วว่าไม่สามารถที่จะซ่อมได้ครับ เขาก็จะคืนคืนให้ครับจำเป็นจำนวนเงินครับ ตามทุนประกันเต็ม เช่น ทุนประกัน แปดแสน เขาก็จะให้ แปดแสน เต็มครับ ทีนี้ครับคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่าเราติดไฟแนนซ์อยู่ครับ เราสามารถนำเงินนี้ไปผ่อนกับไฟแนนซ์ต่อได้หรือไม่ครับ ต้องบอกก่อนครับว่ากรรมสิทธิ์ตรงนี้ครับ บริษัทครับเขาจะให้กับทางไฟแนนซ์ครับ ถ้าท่านต้องการที่จะประสงค์แบบนั้นครับ มีอย่างเดียวก็คือว่าท่านจะต้องนำเงินครับไปปิดรถครับ เพื่อให้เรื่องมันจบครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้แบบนี้ครับ มีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อได้ในเพจ Facebook Mahahengประกันภัยครับ พิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ